อบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่ย เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแรกรายได้ที่ใจ สะหา ไม่ตรงที่ เรียนมา ก็ต้องรีบรีบคว้า รอท่าไม่ไหว เช่าห้องโทรมสุดนอน
พี่ ส่งที่ร้านทำเล็บที่พี่ไปทำเล็บไปหน่อยดิในชัยนาทอะส่งโลให้ซันหน่อย
อ๋อเดี๋ยวหาก่อนนะ
ได้
มันจะมีตรงไอ้นี่อยู่นะ
ตรงไหนพี่
ตรงสันอะมีอยู่นะ
อยู่ตรงไหน
ที่ร้านที่พี่มวยไปทำอะต้องถาม
ใครนะพี่หมวยเหรอ
พี่มุ้ย
พี่มุ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เออ
เจอแล้วเจอแล้ว
เออ
นี่ไงอุ้ย12 กิโลไกลไปไหม
ไม่ไกลหรอก
อยู่ข้างหลังนะ หรืออยู่ข้างหน้าวะ
แต่ร้านที่พี่มุ้ยไปทำทำดี
อ๋อน่าจะอยู่ข้างหน้า
มาอยู่ตรงไหน
ถามพี่มุ้ยเขาบอกว่าอยู่แถวแถว ในคลองในตอก
2 กิโล
อ่ะเดี๋ยวซันลองโทรดู
แยกอ่ะเออแถวแถวสี่แยก
อ่าโอเคทำดีเหรอ
นี่ร้านนั้นทำดีติดงานสวยด้วยเพราะว่าร้านที่พี่ไปทำอ่ะ หลังงานบวชซันก็หลุดแล้วอ่ะ
หรอ
ไม่กี่วันก็หลุดแล้ว
อ่าเดี๋ยวซันลองโทรพี่มุ้ย
เช่าห้องโทรมสุดนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้
ต้องใช้
เวลา หลายเดือน
หลังคาเรือรูรั่ว
ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่
จักรยานนี้พี่มุ้ย ร้านที่ทำเล็บที่ไปทำมาตรงสันอยู่ตรงไหน
อยู่ติดกับ กลางอ่ะ
ติดกับพุงกลางพุงกลางพุงกลางนี่ที่
หมูกระทะป่ะ
ร้านหมูกระทะอ่ะ
เข้าใจร้านหมูกระทะ ติดกันเลยใช่ไหม
ติดกันเลยหน้าร้านเขาว่าจะมีมะพร้าวขาย
อ๋อ
บางวันก็ขายบางวันก็ไม่ขาย
นี่ไง
เห็นร้านหมูกระทะตรงกลางปะ
เห็นนี่ไงตอนเนี้ยแต่ถึงพุงกลางแล้วตอนนี้เขาเปิดไหมเวลาเนี้ยเปิด
เห็นปะที่เป็นตู้กระจกอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเพิ่งวางนะกำลังจะดูอยู่ เดี๋ยว
กลางที่
ตอนเนี้ยจะถึงพุง
ตรงข้ามกับทางเข้าวัดมเหยงอ่ะ
เดี๋ยวเห็นละตอนนี้เห็นพุงกลางแล้วอยู่ฝั่งพุงกลางหรือว่าตรงข้าม
กลาง มันมีถนนซอยแล้วก็เป็น ตู้กระจกอีก
ถนนซอยเป็นตู้กระจกไหนอ่ะ
ไม่มันเป็นห้องแถวนี่แหละเป็นห้องนี่แหละแต่ว่า ข้างหน้าเขาปกติเขาจะขายมะพร้าว
เดินมาปะ
เห็นไปทำแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ติดดีเดี๋ยวต้องกลับรถเดี๋ยวกลับรถก่อน
เออไม่อยากเข้ามาขาย
โอเค ตอนนี้มากลับหน้าวิไลพันธ์พาณิชย์
มึงมาจากฝั่งบ้านหรือฝั่งตลาดสัตว์
มาจากห้วยกด
มาจากไฟกดเอาไฟกดก็ต้องอยู่ฝั่งเลย
มันชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านอะไรพี่มุ้ย
เดี๋ยวพี่ ไม่รู้จักชื่อร้านเหมือนกันแต่พี่ไปทำร้านนั้นประจำ ก็คือมันติดกับร้านหมูกระทะตรงกลาง
แล้วเขาตัดเล็บให้ผู้ชายปะ
เขาก็คงทำละมั้งก็ถามก็ดูแต่ว่า
อ่ะตอน
ของร้านพูดจัง
นี้ อยู่หน้าร้านพุงกลางเลย
ซ้ายมือตรงกลางอยู่ซ้ายมือ
แล้วดูฝั่งร้าน
อ๋อเห็นละ
เห็นว่าที่เป็นกระจกอ่ะ
เห็นละ
เป็นกระจกอ่ะ
เห็นแล้ว
เข้าไปถามเลยไง
โอเค
เปิดร้านอยู่ปะล่ะ
เดี๋ยวสั้นลงไป ถามให้ โอเคแป๊บนึงพี่มุ้ยเคยรู้จักเขาปะล่ะ เอ้าวางทำไมอ่ะ
มีผู้ชายลงไปถามร้านเล็บให้ฟัง เลย เฮ็ดเล็บ ที่มาอย่างนั้น ทำเล็บจ้ามันลอกแล้วเนาะมันก็ตามสภาพอะเนาะทุกคนไม่มีเวลา อย่ามาบูรีเด้อค่ะ อย่ามาบูรีเด้อค่ะมันก็สมเข้ามาอีดินละจ้าบางทีละ เขาไม่อยู่เหรอ อ๋อ อุ้ยหนาว แอร์รถคันนี้ขึ้นหนาวแท้ อยากทำหลายวันแล้ว แพรวอยากทำหลายวันแล้วนะแต่เวลาที่เรากลับบ้าน แล้ว ที่หนูไม่ไปทำเพราะอะไรเพราะว่า หนูเอาเวลาอยู่กับลูกตอนแรกว่าจะไปทำ2-3 รอบแล้วแต่ว่าพอกลับบ้านแล้วแบบ นายตาบอกว่า แม่จะไปไหนแม่จะไปทำเล็บ แม่จะไปทำเล็บ แล้วทีเนี้ย หนูง่วงนอนโอเคแม่พาไปนอน พอแม่พาไปนอน คือแบบว่าเขาใส่ชีวิตกลางคืนเนาะพี่น้องเขาใส่ชีวิตกลางคืนแหละแบบว่ากลางคืนน่ะเขามานอนมันบอกเขาก็จะแบบว่า ทำงานกลางคืนเวลาเฮ็ดเล็บข่อยก็สิตื่นโน่นนี่นั่นข่อยก็ออกไปเฮ็ดกลางคืนน่ะสินะแต่พอแบบ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม แม่จะไปทำเล็บลูกบอกว่าแม่จ๋าหนูง่วงนอนโอเคพาขึ้นห้องนอน พอเขาพาขึ้นห้องนอนแล้ว ข่อยก็รับกับลูกวันนี้ แล้วพอพาไปนอนแล้ว มันก็ต้องอยู่กับลูกเพราะว่ามันไปไหนไม่ได้แล้ว
มา ทำมือเดี๋ยวชอบ
ใช่ทำเล็บอย่างเดียว อันนี้ล่ะ มาปิดเครื่องก่อนดิ แล้วหมู่บ้านนี่ก็ว่าจะไป แล้วก็ต้องพารีบขึ้น ลูกนอนหนูง่วงนอน
โอ้ยน่าจะเข้าไม่ได้เลยมีแมว
ก็เลยแบบ เลือกอยู่กับลูกก็เลยบ่ไปเฮ็ดจ้าเพิ่งได้เฮ็ด
ไม่ใครมาอีก ฮะ
ควรทำค่ะ ควรทำเลย ไม่สนลูกไม่เหมาะสมเพื่อนรู้กัน
ใครพูด
คอมเมนต์ไม่เป็นไรแต่แพรบอกว่ามันก็ควรทำแต่ว่าแพร ที่แพรบอกว่าแพรจะไปทำหลายวันแล้วใช่ไหมแล้วนาริตาบอกว่าแม่จ๋าหนูง่วงนอนใช่ไหม แล้วแพรก็เลยพาลูก
ทำไม่ทำไม่เกี่ยวทุกคนอยู่ที่ผมนี่
นอน
โธ่ตอนผมเข้ามาเขาก็ยังไม่ทำเล็บ
เห็นปะเล็บแบบทุเรศมากเลยตอนนั้นนะ
ไม่ทุเรศหรอกโอ้โหคนเราจะ
ไม่แค่ไม่ได้ทาตอนนั้นทาอยู่แต่ว่ามัน
อุ้ยตกใจเลย สวัสดีครับ
อันนี้กลัวใช่ไหม
เปลี่ยนสี
ค่ะ
มีสีมาไหมคะ
ไม่มี
พันอะไรครับ
ปอมผสมชิวาว่า
อุ้ยตกใจ
คิดว่าแมวเหรอ
แมวไม่ได้ปล่อยครับ
แมวในกรง
อยู่ในกรงค่ะแมวอยู่ในกรง
ไม่ได้ปล่อยสักตัวครับ
ไม่ได้ปล่อย
สักตัวเดียวใช่ไหมครับ
ปกติก็ <laughs> ปกติก็ปล่อยแต่ว่าพอ
มีตัวเดียวใช่ไหมครับ
มีกี่ตัวคะมีทั้งหมด4 ตัว
อยู่ไหนหมดครับ
จะอยู่หลังบ้าน
อ๋อโอเคข้างหน้าไม่มีเลยใช่ไหม
ฮะ
ข้างหน้ามีแค่ในกล่องใช่ไหมครับ
มีในกรง2แล้วข้างหลัง2
แต่ตรงนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
โอเคครับ
เอ็นดู
<laughs>
ผมเพิ่งรู้เลยว่ามีตรงนี้พี่สาวแนะนำมา
ใครอะ
พี่มุ้ย มุ้ยที่เป็นลิเก
อ๋อ
ใช่ สีแดงสวย แดงสวย
สีแดง
ไม่รู้ต้องว่าเราใส่ชุดอะไร เออนี่ก็สวยนะ แต่มีแต่ตัวเล็กเลยใช่ไหมครับ
ตัวเล็กหมาหรือแมว
แมว
แมวมีตัวใหญ่ด้วย
อืม
ตัวนั้นอยู่ข้างหลังอะตัวใหญ่
อืม
กลัวเหรอ
เปล่าไม่เห็นอย่างนี้ได้น่ารักดีครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย ลายนี้ลูกฉันต้องชอบแน่ๆนี่
นะ อืม มีเด็กทำไหมครับ
ฮะ
มีเด็กน้อยทำไหมครับ
ส่วนมากเด็กน้อยก็จะเป็นพวกติดสติกเกอร์พอเล็บมันเล็ก
อืมเพราะว่าเล็บมันเนี่ยมันกินเล็บ
หรอ หรอ
อืมก็ไม่อยากกิน
สวัสดีทุกคนนะครับทุกคนครับ ถ้าใครเมตตาซันรักซันน่ะ หรือว่า ไม่ชอบในสิ่งที่ซันเลือกจะอยู่หรือว่าเลือกจะทำนะครับ ถ้าชอบผมนะไม่ต้องคอมเมนต์แบบนี้นะ มัน ไม่อยากให้คนเขาไม่เห็นแล้วเขาเฟลอะ แล้วก็ มันเป็นคนที่ซัน เลือกที่ชอบแล้วนะครับ อยากทุกคนให้เกียรติเขาด้วยถ้าชอบซันรักซัน ถ้าเมตตาซันก็อยากให้เอ็นดูและชอบเขาด้วยลองสัมผัสในตัวเขานะครับ ขอบคุณนะครับ เพราะผมคิดว่า คนเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบ ใน ที่สุด แล้วเราสัมผัสเองแล้วเรารู้เองเท่าที่เราผ่านมาเราก็โตพอสมควรอยู่ เราเลือกที่จะแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่ชอบผมชื่นชมผมก็น่าจะ ชื่นชอบด้วย ถึงแม้รู้สึกอาจจะไม่ชอบ แต่ผมว่าเลือกที่ โฟกัสผลงานแล้วก็ รอดูแบบ ต่อไปผมคิดทุกคนจะชอบเขานะครับ เหมือน หลายๆคนที่มาเม้นแบบ ชอบนางเอกไม่ชอบผม ผมก็ปงนะแต่ถามว่ามีฟีลมันก็มีแต่สำหรับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราก็โฟกัสในคนที่เราชอบแล้วก็ทำงานของเราดีกว่าแต่อันนี้คือหมายถึงว่าคนที่ชอบซันนะครับอยากให้สัมผัสนางเอกแล้วก็ไม่อยากให้แบบ คอมเมนต์อะไรที่มัน ดูไม่น่ารักอะไรเงี้ยนะครับ รอดูแล้วลองมาสัมผัสดูนะครับ บรรยากาศดีมากค่ะใช่ครับบรรยากาศดีครับ จริงๆแล้วพี่ที่ร้านเขาปิดแล้วนะครับเขาปิดร้านแล้วแต่นี่ เขาปิดแล้วเพราะว่า ด้วยตอนนี้มันจะค่ำแล้วด้วยนะทุกคน แล้วเราก็เลยแบบขอนะครับขอสักมือหนึ่งเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ่ายงาน ดีเลยคุณพี่ <coughs> สวัสดีครับเพลงสวัสดีครับคน เวลาอะไรคอมเมนต์ไม่น่ารักอะไรเงี้ยชอบน้องซันแต่เด็กตึ๊ดๆชอบน้องแพรวแต่ตึ๊ดๆมัน เข้าใจแหละแต่ก็ ให้ทุกคน สักวันหนึ่งเราก็ต้องเดินด้วยกันเราก็เลือกในสิ่งที่เราเดินด้วยกันละนะตอนเนี้ย สุดท้ายแล้วอยากให้มาสัมผัสเรา ทั้งสองคน นะครับ ตึงตึงตึงดึงดึง ผมว่าการที่ เราได้มาแบบบอกกับ คนที่รักเราชอบเรา ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่เราได้บอกกัน ดีกว่าแบบ ผมไม่ได้พูดให้กับ แบบ คนที่ชอบผมฟังเลยนะครับ แล้วผมเองก็เฟลอะถ้าพี่ๆหรือว่าแม่ๆพิมพ์มาแบบนี้อะไรเงี้ย กับคนที่ผม เดินด้วยอยู่กับเขาแล้วก็ชอบเขาเนี่ย แบบคนที่ผมชอบอะ แล้วเวลาคนที่ชอบเรามาเม้นแบบนี้ หรือว่าไปเม้นแบบ ใดๆคนอื่นที่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบเรา ไปตอบโต้แทนเราอันนั้นเราเข้าใจได้เพราะปกป้องเราแต่จริงๆแล้วผมว่าเลือกได้ก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า ปล่อยได้ก็ปล่อยเลยทุกคนแต่เหมือนผมอะถ้าไม่ไหวจริงๆผมก็พูดแต่ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยเถอะครับเพราะว่า เวลาเขาคลิกเข้ามาแล้วมันเป็นโปรไฟล์แฟนคลับของเราแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าอ้าวอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนกันครับเวลาคนมาแบบ คอมเมนต์ใดๆผมเนี่ยเราเป็นคนสาธารณะมาเมนต์ พูดแรงมากเลยผมว่าเข้าไปดูโปรไฟล์อ๋อ เราก็จะ feel แล้วว่าอ๋อแต่เราไม่ได้ไปกล่าวถึงบุคคลใดๆทั้งสิ้นแค่รู้สึกว่า แฟนคลับ ก็จะมีแบบหลากหลายประเภทอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ว่านะเพราะเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะออกคอมเมนต์การที่เขาจะพิมพ์เขาอาจจะไม่คิดอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้มันเป็นไลฟ์ของเราแล้วก็บางคนที่ชอบซัน แต่ก็มีแบบตึ๊กๆกับเรื่องนางเอกอะไรเงี้ยผมก็อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าชอบผมชื่นชมผมนะครับ อยากให้ ถ้าไม่ชอบก็แบบไม่เม้นดีกว่า แต่ผมคิดว่าสักวันหนึ่ง ถ้าได้เห็นผมเดินด้วยกันได้มาสัมผัสผมว่า คุณจะรักเขาเลย เขาเรียกว่า อย่าเพิ่งตัดสินคน ที่เรายังไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง เหมือนผมฟังเรื่องราวของคนนี้มาแบบเนี้ย ผมจะตัดสินเลยว่าเขาไม่ดีเลยผมคิดว่าไม่ได้ผมอยากไปสัมผัสด้วยตัวผมเองผมอยากรู้ให้เจ็บเจ็บที่ผม ให้มันไม่ดีก็ไม่ดีแต่ตัวผม พอคนที่ดำเนินชีวิตต่อมันคือผม แต่ไม่ใช่ความคิดของคนที่ แนะ และโลกโซเชียล ที่เดินต่อนั่นคือผม ถึงเรื่องราวที่มันจะเจอต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นแบบไหน คนที่มันเดินไปต่อมันก็คือผมถึงไม่มีความสุขที่สุดคนที่เดินต่อก็คือผม ถึงวันนั้นที่ผมไม่เอาอะไรแล้ว คนที่จะหยุดก็คือผม วันนี้ที่ผมมีความสุขที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมเลือก นั่นแหละครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเวลา เราเห็นอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่โดนว่าหรอกแต่คนรอบข้างเราโดนว่าแล้วก็จะแบบนิดนึง นะครับ ไม่ได้ปกป้องหรือไม่ได้ใดๆนะแต่แค่ มันอยู่จนผูกพันที่รู้สึกว่า เวลาเขาเฟลเราจะเฟลไปด้วย มองว่าเขาเป็นคน ที่ร่วมทำงานกับเรา คนที่เราชอบคนที่เรา ก็ปกป้องแหละจบ นะครับส่วนตัวผมเองผมก็สัมผัสได้ว่าเขาก็ เป็นคนแข็งแกร่งแล้วก็ take care ผมพอสมควรอยู่เลยผมว่า เป็นแม่ที่ดีของเด็กๆเป็นคนร่วมงานเป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันที่ดีมากแบ่งเวลาได้ดีมาก ขนาดบางทีผมพูดอะไรไม่ดีผมพูดไม่ถูก รู้สึกดีกับผมก็จริงนะ แต่เขาไม่เข้าข้างผมเลยเขามีแต่แนะว่าพูดไปมันก็ไม่ดีหรอก ไม่ใช่ว่า ไม่
น้องบอกใคร
take care ซันนะอะไรเงี้ย
ใครแนะนำมานะ
แต่ take care ซัน
ไม่รู้ค่ะ
พี่มุยครับ
นุ้ย
พี่มุย
นุ้ย
ใช่
อยู่วงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องเห็นหน้าครับผมเปิดให้ดู
พี่นี่พวกลิเกไม่ได้มาทำกับพี่นานแล้วนะ
แกไม่ใช่ลิเกจ๋าหรอครับ
อ๋อ
ใช่แกไปกับชลบุรีพี่มุ้ยนี่ครับ ญาติผม แต่แกทำนานมากแล้ว
มาทำที่นี่เหรอ
ใช่นานมากแล้ว นานมากเลย
มุ้ยเหรอชื่อมุ้ยเหรอ
ใช่นานนานมากแล้วครับ หลายเดือนครับ แกบอกว่าไม่หลุดเลยอ่ะ
แล้วก่อนมันจะมีพวกของกุ้งไง
อืม แต่ก็นานแล้วใช่ไหม
แล้วก็ พวกไก่ พวกไอ้มีพวกน้องวิอะไรเงี้ยสมัยแบบ
โอ้โหนานมาก
ที่นักเรียนอยู่เลยอะ ใช่ พี่ไม่ได้อยู่นี่ไงพี่เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้4 ปี
อืม เปิดกี่โมงครับ
เปิดก็สาย
ปิดก็เร็วใช่ไหม
<laughs> ปิดก็เร็ว
แล้วแต่แม่ค้าเลยทั้งนั้น
คนแก่เนาะ
โอ้ยไม่แก่หรอกครับ
คนแก่ทำมาโรคประจำตัวเยอะมันก็เลยแบบว่าวันหนึ่ง3
อ่า
คน4 คนพอ
เอาเข้าใจเพราะมันต้องเพ่งด้วย
อืม ใช่ เมื่อก่อนรับเยอะรับเยอะแล้วก็โอ้สุขภาพตัวเอง
ตอนนี้ก็รอร่างกายก่อนนะ
ใช่
สีแดงครับ สีแดงเหรอ สีแดง
ไม่รู้เอาสีแดงมาละ
ไม่เสียไหนอ๋อเออนี่ได้อยู่มันน่าจะเข้ากับชุด ไม่มีใครว่าผมทุกคนไม่มี เขาก็พิมพ์แหละนั่นแหละธรรมชาติไม่มีใครว่าอะไรนะทุกคนหมายถึงมันมีเม้นต์หนึ่งที่พูดถึงนางเอกไง อะไรเงี้ยนิดนึงไม่มี คือเราไม่รู้หรอกว่าทุกคนข้างหน้าจะเป็นยังไง เราแค่ต้องรู้ว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไร เราเจอปัญหาเราจะแก้ยังไง เราจะทำอะไรเรามีเป้าหมายอะไรคิดไว้กะเกณฑ์ไว้เลยว่าเราจะทำ เมื่อไหร่ยังไงอย่าปล่อยให้มันแบบ ว่างเปล่า บางอย่างบางคนรอเวลารอนู่นรอนี่ รอเลิกรอชัยมันก็ดีอะครับแต่ในเรื่องบางอย่างผมว่า รีบทำได้ก็ต้องรีบทำ ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนหรอก
ตรงเลยนะ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กัน เหตุและผลก็มีให้กันไป ค่อยๆไป ปัญหาข้างนอกก็คือข้างนอกมันไม่ใช่ปัญหาข้างใน ปัญหาข้างในเนี่ยใหญ่กว่าข้างนอก
อ๋อบอกว่ามาในเรื่องค่ะ
ข้างนอกคือข้างนอก
อ๋อ
คลิปเรา
กลุ่มข้างในนะครับทุกคนครับเราซื้อบัตรได้เลยครับผม บางท่านเมนทักมาใน Messenger อยู่
ลงไอจี ไม่เคยลงรูปคู่กับตอนนั้นลงไอจี
IG
เพิ่งลง
หรอ เขาก็เห็นนะเพราะเรา เขาก็เห็นแล้วนะเพราะเขาตามเราอยู่ พี่นู่น พี่นู่นนี่แกชอบแซว
ได้ค่ะ
แต่ไอ้ข้าวกากหมูมันถามว่ามันอร่อยมันก็อร่อยนะ กินมากๆไปเลี่ยน
มันเลี่ยนแต่มันเป็นมันไง
เลี่ยน
ไม่ปกติแกไม่มีกากหมูมาโรยอย่างนี้นะ มันอยู่ในข้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่มันอยู่ในข้าว
เออแล้ววันนี้มันมีอ่ะ
ไม่เราสั่งแยก
มันเยอะเกิน ที่เราไม่ต้องแยกนะมันเยอะมาก
ไม่เขานี่ผิดไง
เออ
หมายถึงว่าเราต้องใส่จานแยกตอนแรกอะ
อ๋อ
เราไปหาหมอที่หนึ่งจ้ะ ที่หนึ่ง
ใช่แล้วที่
เดี๋ยวอีกสักแป๊บเราจะลงแล้วทุกคนครับ ลิงก์ของเราคือด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปแล้วก็บัตรแค่ร้อยเท่าไหร่นะ149 บาท
ใช่149
49 บาทครับ
spoil หน่อยสองหนุ่มอ่ะ spoil สองหนุ่มหน่อย
ได้เลยครับ
อันนี้เขาเป็นอะไรเป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดงอะไรไง
ทุกคนครับสองหนุ่มนี้ที่เราเอามานะครับอธิบายก่อนเลยว่าทำไมถึงเอาสองหนุ่มนี้มาจริงๆแล้วเรื่องนี้ มันมีบทแบบบทตัวโกงทุกคน บทตัวโกงนะครับแล้วเราก็เลยมามองกันว่า อยากให้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเพื่อนผมคนที่พูดอีสานได้ที่เล่นเป็นพระเอกละครสั้นที่ผมทำเองอะ ไม่ว่างเพราะว่ามีงานประจำด้วยมาถึง3 ทุ่มไม่ได้ซ้อมก็เลยคิดว่าเอาไว้ครั้งหน้าดีกว่าจะได้มีอะไรใหม่ๆมา ครั้งหน้าอาจจะให้เขามาเป็นแบบ พระเอกอีกหนึ่งคนเลย
ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์เข้าได้ใช่ปะ
ตรงกับเสาร์อาทิตย์ได้เลย แล้วเขาพูดอีสานได้ก็เลยเสียดายเพื่อนเป็นเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้มา
แล้วน้องๆในวงจะได้เรียนรู้ด้วยการแสดงด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าแกก็แสดงเป็นอยู่แล้วแต่สองคนเนี้ย เขาเป็นนายแบบครับเป็นนายแบบก็ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาในโซเชียลบ้างเพราะแกก็คือประกวดแบบเป็นนายแบบกันอะไรเงี้ย แต่คนที่เล่นคล่องเลยมีหนึ่งคนเล่นคล่องอีกหนึ่งคนก็น่าจะเล่นได้ แต่ผมต้องบอกเลยว่า ความ แข็งแรงความ smart บนเวทีเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ผมต้องบอกเลยว่าจริงๆเล่นได้ทั้งคู่เลยอะเพราะว่าเขาก็ผ่านๆกันมาบ้าง ผมยังไม่ได้เจอตัวและได้สัมผัสได้มาเล่นด้วยกัน แต่ผมฝากให้คนที่เขียนบทอะ พี่โจคัดมาให้หน่อย
อืม
ผมบอกเลยแต่ของข้อดีเลยครับผม พลังกล้ามของเราครับที่จะมา ให้กับ พี่ๆแม่ๆได้ชื่นชมกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องราวในเรื่องที่เราจะเล่นกันเนี่ยค่อนข้างที่มันมีแบบบทแบบโหดๆด้วย ผมอาจจะโดนสองหนุ่มที่เอามาเนี่ยซ้อมผมก็ได้ แต่ห้ามแตะนางเอกผม ให้ไปแตะพี่นิลุย
<laughs> พี่ลุยนี่แน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับผมเขาเป็นนายแบบถ้าน่าจะคุณหน้าคุณตากันอยู่ครับ ถ้าบางท่านแบบโซเชียลอะไรเงี้ย ข้อดีเลยที่เราเลือกเอามาเลยเราอยากให้ อรรถรสหลากหลายพอให้มันรู้สึกว่าเป็นคนนอกเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเล่นเป็นแบบบทเนี้ยให้เขารับผิดชอบบทของเขานึกออกไหม มันจะมีความแบบเฮ้ยคนนอกเล่นอ่ะมันจะทำให้ในวงแบบกระปี้กระเป๋าเฮ้ย
อืม ใช
นึกออกไหม่
ใช่
แล้วเวลาเขามาแบบ เวลามันส่งอารมณ์กันอ่ะมันจะรู้สึกว่า
มันจะได้เรียนรู้ด้วยแหละ
เขาจะมีประสบการณ์ของเขาทุกคนในโลกมันจะมีประสบการณ์แตกต่างกันมาแลกเปลี่ยนกัน ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนผมมานะครับ ตอนแรกจะเอานักร้องมานี่แหละแต่คิดว่าเอาแบบในแบบมาก่อนดีกว่าเพราะในท้องเรื่อง ระวังตัวเป๊ะแล้ว แต่เราอยากได้โกงแบบ ทรงแบบ โกงมีทรงนะ โกงมีทรง
อืม
ก็เลยเอามาเลย